การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายมีชัยโสกันทัศน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากปวน และรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดโง้งวังเดือโรงเรียนบ้านปากปวน โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตสอง ตั้งอยู่ที่บ้านปากปวน หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลปากปวน อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย มีพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ เจ็ดสิบ ตารางวา จัดตั้งและเปิดทำการเรียนการสอน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านกุดโง้งวังเดือ ได้นำนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา มาเรียนรวมกับโรงเรียนบ้านปากปวน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบหก คน โดยแบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล จำนวน สามสิบเอ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน หกสิบสาม คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน เจ็ดสิบสาม คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน หกสิบเก้า คน และมีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเก้า คน ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง พี เอ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกโรงเรียนบ้านปากปวน บริหารสถานศึกษาโดย นายมีชัยโสกันทัศน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากปวน และรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดโง้งวังเดือ และนายทวิตวันหากิจ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากปวน มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น สี่ กลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารงานวิชาการ สอง กลุ่มบริหารงบประมาณ สาม กลุ่มบริหารงานบุคคล และ สี่ กลุ่มบริหารงานทั่วไป ในการบริหารสถานศึกษา มีการประชุม วางแผน ดำเนินงานฝ่ายต่างๆ ในรูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม พี ดี ซี เอ ดี ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ ผลการปฏิบัติงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผลงานที่เกิดจากการบริหารด้านวิชาการ ทำให้โรงเรียนบ้านปากปวน สามารถพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียนได้ตรงตามความต้องการ จากการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน สิบเอ็ด รายการ เหรียญเงินจำนวน สาม รายการ เหรียญทองแดงจำนวน หนึ่ง รายการ เข้าร่วม สอง รายการ และได้เป็นตัวแทนการแข่งขันวงดนตรีพื้นเมือง โปงลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทอง นอกจากผลงานทางด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านปากปวน ได้สร้างทีมนักกีฬาเปตอง และได้นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันในรายการต่างๆ ได้รับรางวัลประเภทต่างๆ โดยรายการที่สำคัญคือ ได้เป็นตัวแทนนักกีฬาเปตองประเภททีมของภาคอีสาน ในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบแปด จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการปฏิบัติงานด้านการบริหารงบประมาณ มีการจัดทำคู่มือการบริหารงานด้านงบประมาณ การเงิน การบัญชี และการพัสดุของสถานศึกษา มีการบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ โดยมีการจัดทำทะเบียนบัญชีการเงิน งบประมาณที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ผลการปฏิบัติงานด้านบริหารงานบุคคล มีการจัดทำคู่มือการบริหารงานด้านบุคคล กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน ปฏิบัติตามภารกิจ นอกเหนือจากงานสอน และงานประจำชั้น เพื่อให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการแสวงหาความรู้และประสบการณ์ใหม่ และนำมาจัดสรุปผลการเข้าร่วมการพัฒนา ได้แก่ การเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัล และเกียรติบัตรจากการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา การฝึกซ้อมและการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ และได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ เช่น รางวัลครูดีศรีเลยสอง รางวัลครูดีศรีวังสะพุง ผลการปฏิบัติงานด้านการบริหารงานทั่วไป มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และประชุมผู้ปกครอง อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของสถานศึกษา จัดทำเครื่องมือคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และจัดระบบช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง จัดบรรยากาศภายในโรงเรียน พัฒนาสภาพแวดล้อม ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ อาคารเรียน อาคารประกอบ และห้องน้ำ ให้ร่มรื่น สวยงาม สะอาด มั่นคง พร้อมใช้งานอย่างปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์ เพจ เฟซบุ๊ก และช่องทาง YouTube เพื่อเผยแพร่ผลงานและการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมิน ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่รับชมและรับฟัง การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายมีชัยโสกันทัศน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากปวน และรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดโง้งวังเดื่อ